ไอ้น้องไอ้อ้วนมาดิ เราก็แบบครับพี่เราก็ขึ้นไป
อ๋อให้มาร้องเพลง
เราคือร้องเพลงเราก็ร้องเพลง พอร้องเพลงเสร็จปั๊บ ลงมาจากเวทีเจ้าของร้านก็เดินมาหาเราถามว่า มีงานทำหรือยัง เราก็เอ้ยขายตรงปะวะ เฮ้ยพี่เอาดีนะ พี่เอาดีๆนะ
เออ
พี่กำลังหานักร้องใหม่อยู่
อ่า
สนใจมาร้องไหมเราก็เฮ้ย ลองดู
อ๋อได้งานเลยเป็นนักร้อง
เราก็เลย ได้งาน เราก็ไปร้อง ครั้งแรกที่ไปร้องเนี่ยสองชั่วโมงได้เจ็ดสิบห้าเหรียญ
ดีกว่าไอ้ Kitchen Hand เยอะเลย
ใช่ เยอะเลย
เออ
นั่นแหละเป็นครั้งแรกที่ผมรู้สึกหูย เป็นนักร้องได้ตังค์เยอะว่ะ โหล้างจานไปวะ ก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะ ไอสิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นการไปเรียนภาษาการมาอยู่ที่นี่แล้วลำบาก มันใช่สิ่งที่เราต้องการจริงๆหรือเปล่าวะคือนั่งทบทวนกับตัวเอง
ครับ
จนรู้สึกว่า ตกตะกอนแล้วว่าโอเค ไม่เรียนนิเทศละ อยากเรียนดนตรี
พอคิดได้ปั๊บเอาไงต่อ
โทรหาแม่เลยครับ
ว่า
แม่ครับ อ่า ไม่อยากอยู่แล้วครับแม่
อ่า
อยากกลับบ้านครับ อยากจะกลับไปเรียนดนตรีครับ
แม่งง
แม่ไม่งงครับ แม่ด่ากลับมาแบบ คือต้องเอาโทรศัพท์ออกเงี้ย จนประโยคสุดท้ายที่เอามาแปะหูคือบอกกูไม่คุยกับมึงละ นั่นแหละครับแล้วพี่ชายก็มาคุย ไหนพูดมาซิว่า ทำอยากอยากอยากจะทำอะไรก็เล่าให้เขาฟังว่าเอออย่างนี้อย่างนี้พี่เขาบอกโอเค ไม่ไหวก็กลับมา
สรุปอยู่ออสเตรเลียนานแค่ไหนครับ
ประมาณแปดเดือนครับ
อืม
แปดเดือน
แปดเดือนก็ไม่นานนะไม่ถึงปี
ไม่นานไม่นานไม่นานครับ
กลับมาทำอะไรครับ
กลับมารอสอบเข้าม.รังสิตครับเรียนดนตรี
คณะเกี่ยวกับดนตรีเลยคณะนี้
เรียนดนตรีเลยครับวิทยาลัยดนตรี
อ่า ฮะ
ม.รังสิต
ฮะ
ซึ่งไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับ
เอ้านี่มันของคุณชอบแล้วไง
แต่เราไม่มีพื้นฐานนะครับ เราไม่รู้ว่ากุญแจฟากุญแจซอนบรรทัดห้าเส้นเราไม่รู้อะไรเลยครับ
อ๋อ
คือ ไปโล่งๆสมัครแบบโล่งๆซึ่งระหว่างนั้นเนี่ยก่อนที่จะเข้าไปเรียนแม่ก็ไม่คุยด้วยครับ
อ๋อแม่ไม่ชอบอันนี้
แม่ไม่ชอบอันนี้
อ่า
ก็คือเราก็ต้องไปเขียนจดหมายแบบเหมือนขอโทษที่เราอ่ะ ส่งเราไปเรียนแล้วเราก็ทำให้ผิดหวัง แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เราไม่ได้ชอบจริงๆ
อืม
ขอทำในสิ่งที่เราชอบแล้วเราตั้งใจเถอะ
ครับ
แบบสัญญาว่าจะทำมันแบบให้ดี
ครับ
แล้วก็ไปหยอดไว้
มีจดหมายตอบมาไหม
ไม่มีครับ เข้าปีหนึ่ง ก็ด้วยความที่เป็นเด็กค่อนข้างจะ เฮี้ยวเฮี้ยวหน่อยครับก็จะไม่ค่อยอาจารย์ก็จะไม่ค่อยปลื้ม
เอ้าขนาดอันที่ชอบก็ไม่ค่อยเรียนอีกแล้ว
เรียนครับแต่ว่าด้วยความที่เราไม่เคยมีพื้นฐานมาก่อนเลยมันก็เป็นเรื่องยากสำหรับเรา
อืม
ใครว่าเรียนดนตรีเรียนง่ายนะครับผมบอกตรงนี้เลยนะครับยากมาก
อืม
ผมก็เลย เรียนช้ากว่าคนอื่นซึ่งในระหว่างนั้นเนี่ย ก็มีความโชคดีเกิดขึ้นในชีวิตอีกตรงที่ว่า วงดนตรีอยู่วงหนึ่งนักร้องลาออก
อืม
เฮ้ยโอ๊ต ไปร้องแทนให้พี่หน่อยพี่ลาไม่ทันแล้ว
อืม
เราบอกพี่พี่จะผมจะไปร้องได้ไงผมไม่เคยร้องกลางคืนที่เมืองไทยเลย entertain คนยังไงเนื้อเพลงผมก็ไม่รู้
อืม
นั่นแหละช่วยพี่หน่อยเว้ย
ก็ไป
เราก็ได้ไปอยู่ในวงเขา
นั่นคือจุดเริ่มต้น
นั่นคือจุดเริ่มที่
งานละ
จุดเริ่มต้นที่แบบมาอยู่เมืองไทยแล้วทำงานคือมันจะมีผับผับหนึ่ง หาวงดนตรีที่จะเข้าไปเล่นในร้าน
อ่า
ซึ่งอยากได้เป็นวงมหาลัย
ครับ
ก็เลยจัดงานประกวดขึ้นมาเราก็ไปประกวดอันนี้แล้วเราได้ที่สอง
ครับ
แล้วในระหว่างนั้นนะครับ ก็ ความโชคดีอีกแล้วครับนักร้องในคณะก็ลาออกหมดเลย เหลือผมคนเดียวที่อยู่ในคณะ แล้วก็ต้องไปประกวดงานประกวด
เฮ้ยชีวิตคุณมาจากการไปแทนที่ใครสักคนเสมอเลยวะ
ใช่ครับ เจาะใจเปลี่ยนพิธีกรไหมครับเจาะใจ
ไม่ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
เพราะว่าเราเป็นคนที่ค่อนข้างจะเฮี้ยวเฮี้ยวหน่อยแต่งตัวจะล็อกล็อกซึ่งคณะเขาเน้นไปทางแจ๊สนะครับไอ้นี่ไม่รู้จักเลยว่าแจ๊สคืออะไรวะเนี่ย แล้วงานที่ไปประกวดงานแรกก็คืองานแจ๊สครับ
เราร้องได้ไหม
เลย อาจารย์ก็เลยบอกว่าให้ไป ดูนักร้องคนหนึ่งชื่อว่าไมเคิลบูเบลครับผมก็เลยไปซื้อคอนเสิร์ตไมเคิลบูเบลมาดู
อืม อืม
ผมจะซื้อประมาณสามแผ่นแผ่นหนึ่งเอาไว้ที่บ้าน
อ่า
แผ่นหนึ่งไว้บนรถ
อ่า
อีกแผ่นหนึ่งติดกระเป๋าไว้เผื่อเราไปนอนที่อื่น
ครับ
ผมก็ดูอย่างเงี้ยครับดูกลับบ้านเปิดดูขึ้นรถขับไปทำงานเปิดดูกลับบ้านเปิดดูอยู่อย่างเงี้ยเป็นพันพันรอบอะครับ แล้วก็ไปประกวด ก็ได้แชมป์
แชมป์นี่คือแชมป์อะไรแชมป์ของ
แชมป์ของวงดนตรีแจ๊สครับ
ของหลายๆมหาวิทยาลัยมาแข่งกันเหรอ
ใช่ครับแต่ยังไม่ใช่ระดับประเทศเป็นแค่เหมือนในกรุงเทพเฉย
อ๋อ อ่าในกรุงเทพไอ้อันระดับประเทศมาไง
ๆก็คือเป็นรายการที่ ชื่อรายการว่า University Academy Contest ครับ
อืม
เป็นรายการที่เอาวงดนตรีจากระดับอุดมศึกษาทั่วประเทศ
ครับ
มาแข่งกัน
อืม
ก็จะเกิดการแข่งขันภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคใต้แล้วก็เอาตัวแทนจากภาคละสองทีม
มาแข่งกัน
มาเจอกันที่กรุงเทพ
รอบชิง
รอบชิง
อ่า
ที่สยาม
คุณเป็นตัวแทนภาคกลาง
ผมตัวแทนภาคกลาง แล้วก็เป็นตัวแทนของมหาลัยรังสิต
ครับ
ได้แชมป์ครับ
อือหือ
แม่ไม่เคยดูผมร้องเพลงเลย ในชีวิตนี้นั่นคือครั้งแรกที่แบบแม่ไปนั่งดูเรา เขาก็ประกาศ อันดับนี้อันดับอันนี้นะมาเรื่อยๆจนถึงหนึ่งกับสองก็คือเหลือเรากับอีกวงหนึ่ง
อืม อืม
พอประกาศว่าเป็น วงดนตรีจากมหาวิทยาลัยรังสิต เราก็แบบดีใจแล้วก็ วิ่งกรูขึ้นบนเวทีพอเราหันมามองแม่เรา เราเห็นแม่เราแบบเอาทิชชู่ออกมาแล้วก็เช็ดน้ำตา
อ่า
ร้องไห้อยู่อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกโอ้โหเนี่ยเป็นสิ่งที่เราแบบ
ฮะ
พยายามมาตลอดอยากให้เขาเห็นมาตลอดว่าเฮ้ยเราแบบ ทำได้
อ่า
ครับ
นี่คือจุดเริ่มต้นของการเข้าสู่วงการไหม
ก็ยังครับ
จะหมดเวลาแล้วเข้าเถอะ
คือมัน คือผมแบบพอเริ่มเนี่ยแหละครับพอหลังจากงานประกวดนี่แหละครับก็มีอาจารย์อีกท่านหนึ่งที่สอนที่รังสิตด้วยกันชวนเราไปอัดเพลง
อืม
หนึ่งเพลงซึ่งเพลงนี้จะมีคนอื่นร้องนะ แต่เขาไม่ร้องแล้วก็ไปแทนเขาอีกเหมือนเดิม <laughs> มาร้องหน่อยสิ
เจ้าแห่งการแทน
ครับเราก็เลยไปร้องครับ นั่นคือครั้งแรกในชีวิตที่เข้าห้องอัดก็หายไปครับ ประมาณสามเดือน ผมก็โทรกลับไปว่าอาจารย์ครับเป็น